สวัสดีครับ ชิน ชินวุฒนะครับผมก็เป็นนักศึกษาใหม่นะครับ ปีที่หนึ่งนะครับผมคณะนิเทศศาสตร์นะครับ สาขาวิทยุโทรทัศน์ครับผมจริงๆเสียดายมากครับที่วันนี้ไม่ได้มาพอดีคุยคิวกับพี่เขาไว้ตั้งหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยชินลองเช็คคิวไว้หน่อยลองเช็คคิวไว้หน่อยชินก็ตอบช้าเหลือเกินแต่จริงๆไอ้คิวที่ทั้งยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าเนี่ยครับพอดีติดต่างจังหวัดทั้งสองวันเลยจริงๆติดมาเป็นเดือนๆแล้วแต่ว่าก็ก็ไม่ได้มีโอกาสมาแต่ก็ฝากสวัสดีนะครับน้องๆแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ชินจะเข้าปีที่หนึ่งแต่ชินก็อายุมากกว่าพวกคุณนะครับ เข้าช้ากว่าคนอื่นแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรการศึกษามันไม่ไม่ไม่มีไม่มีช้าอยู่แล้วนะครับฝากเพื่อนๆที่เดินไปเดินมานะครับแวะเข้ามาดูบูธของศรีปทุมก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะฮะเข้ามาดูกันก่อนนะครับ เหตุผลที่เลือกเรียนคณะนี้เป็นเพราะว่า คือส่วนตัวแล้วผมผ่านประสบการณ์เรื่องวิทยุและโทรทัศน์มา แค่เบื้องหน้า นั่นหมายความว่าเราได้ไปเข้าในรายการวิทยุเราได้ออกรายการโทรทัศน์เราได้ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับโทรทัศน์วิทยุ แต่เราไม่เคยไปรู้เบื้องหลังเราไม่เราเรารู้บ้างเรารู้บ้างเบื้องหลังเพราะว่าเราก็ได้เห็นเวลาเขาถ่ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า รู้ลึกรู้จริงไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นผมเลยอยากจะ ศึกษา เกี่ยวกับเบื้องหลังมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรื่องดนตรีผมมันรู้อยู่แล้วเพราะผมก็ทำเบื้องหลังด้วยแต่ว่าถ้าเรื่องอะไรที่อย่างเช่นวิทยุโทรทัศน์เนี่ย ใครจะไปรู้วันหนึ่งเราอาจจะ เปิด โทรทัศน์แบบเป็นสถานีหรือรายการอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองขึ้นมาแล้วเราก็อยากจะรู้เบื้องหลังว่าวิธีการทำงานของเขามันเป็นยังไงบ้างเป็นอะไรบ้างก็เลยเลือกสาขานี้ครับ เหตุผลที่ผมเลือกมหาลัยศรีปทุมครับจริงๆแล้ว มีรุ่นพี่ครับมีรุ่นพี่เขาแนะนำมาครับเขาแนะนำมาว่าเฮ้ยชินลองลองมาดูไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็โอเคเราก็ลองมาดูก่อนตอนแรกเราก็เข้าเว็บไซต์เราก็มาดูทางเว็บไซต์ก่อนตอนแรกครั้งแรกเลยนะครับที่ที่เปิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยคุณแม่ก็แบบเฮ้ยเนี่ยพี่เขาแนะนำมาลองเข้าไปดูเว็บไซต์ไหมอะไรเงี้ยก็เลย เข้าไปดูแล้วก็ ก็เลยตัดสินใจลองมาดู พอมาถึงที่นี่ผมก็รู้สึกว่าโอเค คือส่วนตัวแคมปัสไม่ได้ใหญ่แต่มีครบเรื่องความรู้เรื่องการเรียนเรื่องอะไรหลายๆอย่าง facility หรือว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกมันมีครบเพราะฉะนั้น เป็นเหตุผลที่เฮ้ย ก็ดีนะ สมัครเลยแล้วกันที่นี่ก็เป็นที่ที่ผมเลือกแล้วก็ พี่ๆหลายคนจริงๆเพื่อนๆเนี่ยผมก็แนะนำเพื่อนๆไปบอกเฮ้ย เดี๋ยวเข้าศรีปทุมนะเฮ้ยจริงปะวะ เฮ้ยเข้าด้วยดิเข้าด้วยดิอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆหลายๆคนจริงๆเล็งไว้และอยากเข้านะครับผมก็เพราะฉะนั้นผมฝากกับเพื่อนๆที่อยู่ในงานด้วยแล้วกันนะครับลองคิดดูดีๆครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ผมว่าคุณทั้งจะได้ ได้ทั้งความรู้ และได้ความ modern แน่นอน